สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับคุณผู้ชมจำได้อยู่แล้วสำหรับท่านี้ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการสื่อสารสุขภาพสำหรับท่านผู้ชมประชาชนคนทั่วไปตลอดจนบุคลากรทางการแพทย์ก็สามารถติดตามได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชมทางกรมประชาสัมพันธ์ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าโรคเบาหวานในเด็กเป็นโรคหนึ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองมักคาดไม่ถึงครับ โรคเบาหวานในเด็กเนี่ยโดยสาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจากการขาดอินซูลิน วิธีป้องกันโรคเบาหวานวิธีหนึ่งก็คือการออกกำลังกายครับอุ้ย เชื่อไหมครับ การออกกำลังกายสำหรับเด็กเนี่ย ควรทำให้เด็กรู้สึกสนุกกับกิจกรรมทางกายนะครับให้เด็กรู้สึกเหมือนกับเล่น เพราะวัยเด็กเป็นวัยที่ไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วนะครับชอบการเคลื่อนไหวไปมา วันนี้เรามีหลักการง่ายๆในการส่งเสริมให้เด็กออกกำลังกายห่างไกลโรคเบาหวานกันครับ ประการที่หนึ่ง ควรให้เด็กลด เลี่ยงการนั่งนอนที่ไม่จำเป็นเช่น นั่งนอนเล่นเกมคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือครับ สอง ลองหากิจกรรมอื่นๆให้เด็กทำครับให้เกิดการเคลื่อนไหวร่างกายเช่นเล่นดนตรีเต้นรำร้องเพลงเป็นต้น ประการที่สามครับชวนเด็กๆของเราเนี่ยทำกิจกรรมในครอบครัวเช่นช่วยงานบ้านงานสวนอะไรต่างๆเป็นงานอดิเรกนะครับนอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้วเนี่ยยังเป็นการช่วยให้ครอบครัวได้พูดคุยกันได้เล่าเรื่องราวแลกเปลี่ยนกันอีกด้วยสร้างความสัมพันธ์อันดีในครอบครัว สี่ครับส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างน้อยวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเช่นวิ่งเต้นแอโรบิกกระโดดเชือกหรืออะไรต่างๆเป็นต้นนะครับเห็นไหมครับว่ากิจกรรมบางอย่างก็เป็นกิจกรรมที่เด็กๆทำอยู่ ทำกิจกรรมได้อย่างปลอดภัยถูกต้องพร้อมกับดูแลเรื่องการกินอาหารเลี่ยงอาหารหวานจัดมันจัดกินอาหารตามหลักโภชนาการเพียงเท่านี้ก็สามารถลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเบาหวานในเด็กได้แล้วครับ เอาละครับพบกับสาระดีๆกับรายการวิถีใหม่ สไตล์เฮลท์ ทาง เอ็น บี ที ช่อง สิบเอ็ด สำหรับวันนี้ผมนิตินันท์พันธวีและทีมงานรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในที่ช่องออนไลน์ต่างๆขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ